ต่างด้าวหมด เงินมันจึงไม่ไปสู่รากหญ้าและยิ่งเกษตรกร ราคาพืชผลเกษตรกรถูกด้วยปัญหาคือว่าแบงก์ก็จะถ่างออกไปเรื่อยๆค่าธรรมเนียมต่างหาก ผมถามว่าวันนี้แล้วใครควบคุมครับแล้วท่านปล่อยให้เงินเข้าสู่ระบบการก่อสร้างอย่างเดียวทำไมไม่เรียกมาอบรมมาทำพัฒนาฝีมือแรงงานทำอะไรให้มันอย่างผมทราบมาผมก็ความรู้น้อยนะครับอย่างอินโดนีเซียเนี่ยที่เขาแจกเนี่ยเขามีเงินเดือนให้แล้วให้ไปทำวิจัยนะครับซึ่งผมเห็นด้วยเลย เอาเงินหมื่นเนี่ยมาปักซะ นะครับแล้วก็ให้คนที่ไม่ใช่เป็นนักศึกษาคนชั้นกลางเนี่ย วันนี้โลกมีโซเชียลนะครับถ้าไม่งั้นกลุ่มทุนจะถูกชนชั้นล่างลุมทุ่งไปแล้วมีโซเชียลเด็กรุ่นใหม่ไปขายอะไรต่ออะไรได้ขายตรงได้แต่แบงก์ชาติไม่เคยดูเลยแบงก์ประเทศไทยใช้ตัวหลักทรัพย์อย่างเดียว ไม่ได้มีวิเคราะห์โครงการ ลูกหลานคนจนๆจบมาเก่งแค่ไหนก็ไม่มีโอกาสโงหัวทางสังคม ผมถามว่าแล้ววันนี้ใครรับผิดชอบแบงก์ครับผมสงสัยอย่างเดียวครับว่า ผมได้ยินชื่อธนาคารแห่งประเทศไทยมานานแล้วครับผมก็ว่าเขาต้องเป็นคนควบคุมแบงก์แต่ท่านปล่อยเหตุการณ์แบบนี้จนกลุ่มทุนนั้นมันเกิดช่องว่างแล้ววันนี้ปัญหาจะเยอะขึ้นต่อไปในวันข้างหน้าถ้าท่านไม่ดูตัวนี้แล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่รับเหมาก่อสร้างมันเป็นแค่ระบบหนึ่งวันนี้มันต้องพัฒนาคุณภาพคน ผมสงสัยจังเลยครับเงินแสนกว่าล้านเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งไม่ได้เป็นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแกปมันว่างแกปมันช่องแกปมันมากขึ้นมันก็สมควรจะเอามาใช้จ่ายที่มันเพราะนั้นแต่ผมเห็นว่าอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เรื่องเงินดิจิตอลเวลา เลือกตั้งเสร็จมาปุ๊บจะแจกดิจิตอลเนี่ยถูกบล็อกเลย ผมเห็นธนาคารแห่งประเทศไทยบ้างหน่วยงานต่างๆบ้าง เสนอความคิดเห็นกันแบบนั้นผมก็มองว่า นี่พรรคการเมือง เขาเป็นคนวางนโยบายประชาชนเลือกเข้ามาแล้วเขาต้องมีสิทธิ์ทำ ในระดับหนึ่ง แต่เวลาจะทำไปสู่คนจนจริงๆคนชั้นล่างจริงท่านไม่ให้ทำ ท่านไม่ให้ทำแล้วก็บอกว่าระบบเศรษฐกิจจะเสียหายระบบอย่างนั้นอย่างนี้ก็ บางทีเนี่ยผมก็บอกแหมถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยผมไม่ยอมหรอกครับอย่างไงผมก็ไม่ยอม นะฮะก็เอามาปรับนี่ครับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะเอาไปนะครับมันไปถึงประชาชนวันนี้มีช่องทางเดียวครับคือเงินตรงนี้แหละที่จะถึงประชาชนจริงๆและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆไม่ใช่กระตุ้นด้วยระบบรับเหมาก่อสร้างอย่างเดียวนั่นมันโบราณมากแล้วครับ ผมเรียนด้วยความเคารพว่า เมื่อกี้ตารางที่เห็นนะครับว่า มันจำอยู่ในบล็อกสมองผมที่เป็นกรรมาธิการมา8 ปี เรียนด้วยความเคารพครับว่ามันเป็นตัวเลขเดิมๆตัวเลขเก่าๆแล้วก็ตัวเลขแบบนี้มาตลอด แล้วเวลาจะทำอะไรทำไม่ได้ธนาคารแห่งประเทศไทย ผมก็งงครับผมช่วยตอบผมด้วยว่า ใครเป็นคนรับผิดชอบแบงค์ท่านควบคุมแบงค์หรือเปล่า แบงค์จะเป็นผู้ค้าที่ ไม่มีการควบคุมนะผมอยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเจาะตรงนี้ให้ผมสมองผมได้หายโง่หน่อยครับผมว่าใครดูแลแบงค์ใครมีอำนาจในการที่จะตั้งค่าธรรมเนียมนะ เงินของรัฐนะครับที่มาเป็นเงินลงทุนก็เสียดอกนะครับ เสียดอกมาแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้ที่กู้แล้วอยู่กันได้คือมันกู้ภายในประเทศ ถ้าเป็นกู้นอกประเทศแล้วเจ๊งกันไปแล้ว แต่ปัญหาคือ เงินที่ได้มางบลงทุนก็เสียดอก แล้วมาอยู่ในระบบก็เสียดอกอีกกลายเป็นกลุ่มทุนเอาไปหมดเรียนด้วยความเคารพครับ ขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยตอบผมให้กระจ่างหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ท่านต่อไปนะครับ